สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
กินข้าวเด้อจ้า
อาหารเที่ยงเขาเด้อพี่น้องเด้อลาบ เมนูลาบแล้วก็
ลาบซี้น
ปิ้งสำลาพี่น้องบ่มีนมเนาะ
นมน้ำข่อยไปแล้ว
บ่มีปิ้งนมเฮ้ยไปซื้อมากินเด้อพี่น้องเด้อ เอาทานเอาก่อนเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง
ก็กินนั่นแหละก่อนว่านอน กินของเรือนลูกสาว สดน้ำดอก สบายดีพี่น้อง
ข่อยน่ะข่อยหิวข้าวข่อย
เฮ้ย
หึ
ถ้วยข่อยสุดนั่นน่ะ
หึ
ถ้วยห้องข่อยเลย
หึ
จานห้องขัวเนาะพี่น้อง
น้องเมฆเขาก็รับพี่น้อง เจียวนี่เผ็ดอีหลีเหรอเนาะจิจัด ฮ้อนอ้าวเออตกแม่ฝนน่ะ เป็นมาแห้วป่ะ
สงกรานต์ตก
จะเอารวมบ่เฮ้ย จะสั่งค่ะ จังว่ามีเครื่องในมา
เขารวมหา แซ่บแต่ตัวนี้ เดี๋ยวมาแกงมาแปลงกัน
ข่อยอยากตำบักหุ่งนะ คือว่าอยากคุมื้อตำบักหุ่ง
ไปขอพูดอ่างก็นี่บ่ออกไปถูกบัวจอย
ตัวนี้ ขี้ไล่เลย ได้ยินเสียงอุ่นน้อย อยากกับพี่นมเด้เนาะ กับพี่นม
โทรสั่ง
แซ่บห่าน น้อยค่อยๆ มันยิงปั่นลมให้มันแล้ว
หมดแล้วดอก
แล้วหลังสงกรานต์ก็จังมุ่งต่อ
เฮ้ยไปสงกรานต์บ่พักลุยเลย
ผักเลย เจ้าพาเขาเห็ดเลยบ่คะ จะบ่ผักบ่
หมดเรียนจะแท้แล้วพี่น้อง
เจ้าก็สิเป็นผัวยอดเยี่ยมแล้ว โม อยู่พักสงกรานต์แซวๆ ตัวเห็ดเวียก
เฮ็ดได้คะแนนมีคนเฮ็ดนำ
เขาก็ได้ผัวดีเด่นแล้ว
จะมีคนอย่างกระเบื้องจากสองคนอยู่เฮ็ดไว้
กระเป๋าเตะกับตาถำดิ มันบ่เตะจากผักนะ เครื่องสว่านของเจ้าเฮ้ย อยู่เพื่อนมีบ่
มีเบิด
ไปเอามา เพราะว่านั้นชาวโอนเขายืมมา
ยืมตู้เสื่อมนะไฟเบอร์ของกระแปง ยืมของพระวัน <laughs> แล้วก็ของพระ
อยู่เพื่อนมันผูกแล้วเอามาไปจังหายแล้วค่ะกินน้ำกินในเอาเครื่องมืออีพอมา
ทุกพวันนี่ก็ให้เราได้ นี่ที่บอกกับบาเต้อยู่ แสนปลาย
จังแมงวันก็โลกอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกินเกี่ยวกินเฮ้ย
แมงวันทำพุงเพิ่ง
สั่งแมงวัน แมงวันใหญ่ๆอันนี้ซ้ำบัดเนี่ย
มันเคยโลกขนาดนั้น แมงวันเขียว
ได้หรอ
นอนสุนยงไปเลย
มาหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วนี่
สองแถวจนเอาตังค์มาติดเอา
กางมุ้งกินแล้ว เป็นแนวนี้เสือ กางมุ้งกินข้าว
แมงวันกับหมี่ตอมตาเจ้าอยู่บ่
กินลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ปัดแมงวันไปนำ กินข้าวไปนำ แมงหมี่ก็มาพร้อมแต่เดียวนี่ ตอมตาลูกชายข้อยแท้ว่า
นั่น
ฝนสิตกหนักบ่จัก
แมงหมี่นะ ว่าจะมีแมงหวี่เนาะพี่น้อง
แมงหมี่ก็มาหลาย
แมงหมี่เพิ่นมาตอมไฟ มาเลย
เขาเฮ็ดเผ็ดโพดเฮ้ย เผ็ดอีหลี
เขาคือจะแข็งเนาะ เริ่มเลย เพิ่นกินได้หลายอยู่ กินได้ไปสุดหนึ่ง เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาโอน บ๊ายบายพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย